สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือ New Love Reading Random EP ที่ 26 แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานความรักครั้งใหม่ของคุณกันเลย คนที่อาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์กันไปหรือโสดนานแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันว่ารักครั้งใหม่ของคุณนะคะเขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลย ประชาสัมพันธ์นะคะ หินตามหารักแท้และการแต่งงานนะคะ มาถึงแล้วของจริงสีจะเข้มแล้วก็สวยนะคะ แต่ว่าในวิดีโอเนี้ยแสงค่อนข้างเยอะนะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ให้คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป หรือว่าบนคลิปถ้าเกิดว่าเป็น Facebook นะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Facebook Instagram Line แอดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะขอทราบพลังงานรักครั้งใหม่ของทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ คลิปนี้เป็นแรนดอมสำหรับทุกลัคนาราศีและไม่มีวันหมดอายุนะคะ ขอทราบพลังงาน รักครั้งใหม่ EP ที่ 26 ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณ มีจินตนาการหรือว่ามีสเปคอยู่ในใจว่าคุณอยากได้คนคนนี้ประมาณนี้ 1 2 3 4 นะคะ ซึ่งแน่นอนล่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณคาดหวังจะเข้ามาสร้างครอบครัวนะ พลังงานออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกัน พลังงานของการพบเจอในลักษณะที่โรแมนติกนะคะ คือมันเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมระหว่างคุณกับเขาจริงๆที่จะได้เจอพลังงานเหมือนว่าคนคนนี้เป็นคนโสดนะ หรือว่าถ้าเรียกว่าได้ว่าถ้าเป็นภาษาแบบโรแมนติกก็คือ คนคนนี้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นคู่กันกับคุณเพียงคนเดียวนะคะ ประมาณนี้ นี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าคนคนนี้จะได้เจอเหมือนกับเป็นการพบเจอกันระหว่างคุณกับเขามันเหมือนปาฏิหาริย์บางทีมันก็เกิดจากสิ่งที่ไม่คาดฝันนำพาให้ได้มาพบเจอกัน หรือที่เรียกว่าโชคชะตานำพาเนื้อคู่มาให้นะ ประมาณนี้นะ คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะ หรือว่าเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่พร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบในชีวิตของเขา ดังนั้นการเข้ามาแล้วเจอกันนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกมีความสุขนะ อบอุ่นใจสบายใจนะ สามารถเป็นครอบครัวที่มั่นคงอยู่กันไปได้จนตลอดชีวิตนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามา clarify เพิ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวตนรวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ น่าที่จะได้เจอในเร็วๆนี้แล้วนะคะ พลังงานของ Message of Fire ขึ้นคนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ว้าว พลังงานรักแรกพบและพลังงานเนื้อคู่ขึ้นมา double เลยนะคะ ทุกทีไม่เคยได้มีโอกาสได้ไพ่เนื้อคู่ถึง2ใบแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ รวมถึงคุณอาจจะได้เจอเขา Eight of Fire มันคือหนึ่งไม้เท้ารวมถึงแมส รวมถึงขออภัยค่ะรวมถึง Messenger นะคะ ออกมาบอกว่า มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นรักทางไกล หรือว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะได้พบเจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นหลักนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดได้เจอแล้วก็จะอีกประมาณ 2 เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์จะได้เจอกัน คนคนนี้เป็นเนื้อคู่นะ ไม่ว่าจะเจอกันในรูปแบบไหน เขาจะแชร์ความเป็นตัวตนจริงๆอ่ะให้คุณได้รู้จักนะคะ ไม่ใช่พวกสแกมเมอร์นะ เช็คสแกมเมอร์ด้วย แต่คนคนนี้ถ้าได้เจอกันนะคะ เขาจะแสดงออกซึ่งความต้องการในตัวคุณมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาหามาออกเดท นี่เนี่ยหลายๆท่านอาจจะได้เจอแล้ว หรือว่าคุยอยู่ในเวลานี้ ก็มี plan การจะมาออกเดทนะคะ มาสานสัมพันธ์ในเร็วนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy ตัวเขากันอีกหน่อยPage of Water คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากๆนะคะ อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย นะ หรือว่าตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาอาจจะมีบุตรนะ Eight of Swords โอ้โหการ์ดดีมากๆเลยนะคะ พลังงานของหนึ่งเหรียญมันคือความรักที่มั่นคง ชีวิตคุณคงจะมีความสุขสุขสบาย ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบนะ ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ Wish come true นะคะ โอเค พลังงานเพจขึ้นเยอะ ไพ่เด็กขึ้นเยอะ นอกจากจะเจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลแล้วเนี่ย คนคนนี้หรือไม่ก็ตัวคุณอาจจะอายุน้อยกว่ากันมากๆเลยนะคะ การเป็นเนื้อคู่คู่แท้บางครั้งอายุก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค มันอยู่ที่ศีลว่าเสมอกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ การที่เรามีศีลเสมอกันต่อให้อายุห่างกันแค่ไหนก็สามารถครองรักกันไปได้ยืดยาว ตัวตนของเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เพราะปิดจบด้วย9ถ้วยคนคนนี้ คุณอธิษฐานจิตไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนบ้างนะคะ คุณจะได้ตรงตามที่คุณอธิษฐานขอพรเอาไว้นะ แล้วก็เหมือนจะได้เจอกันแล้วครั้งหนึ่ง แล้วมีเกณฑ์จะออกเดทอีกครั้งหนึ่งด้วย แต่ในหลายๆท่านถ้าเกิดโสดจริงๆเลยไม่ได้เจอใครนะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ 1-2 เดือนขึ้นไปคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ตัวตนของเขาเป็นคนที่ฐานะ มั่งคั่งมั่นคง แต่เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะ เขาจะมีความเมตตากับคุณมาก แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญใจบุญ เป็นคนที่เปิดกว้างเปิดใจ แม้ว่าจะวัฒนธรรมต่าง แต่ว่าจะไม่มีการแบบพยายามให้คุณยอมรับตัวเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะนะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก่งเรื่องการสื่อสาร ใดๆเลยแล้วเนี่ยมาพร้อมกับ1เหรียญน่ะ เก่งในเรื่องการงาน การทำมาหากินนี่เป็นเลิศเลยนะ อาจจะมีเรียกได้ว่าเงินฝากในบัญชีเยอะ มีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะ ประมาณนี้ นะ แต่พลังงานเขาเหมือนว่าเขาครองโสดจนกระทั่งเขาพร้อม เขาถึงหาคู่ชีวิตมากกว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ เพราะว่าพลังงานตัวเขาไม่ได้เห็นว่าจริงๆไม่ได้เห็นการผ่านการหย่าร้าง คุณอาจจะเป็นรักแรกของเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ พลังงานเนื้อคู่ขึ้นดับเบิลเลย เขาอาจจะขอไว้ว่า ขอให้ได้เจอเพียงแค่คุณคนเดียวเมื่อชาติที่แล้วนะ ชาตินี้กลับชาติมาเกิด ยังไงยังไงก็ต้องเป็นคุณ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสตกล่องปล่องชิ้นกับใครนะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเคยมีบุตรมีอะไรก็ตามอ่ะ บุตรก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องในชีวิตเขาเยอะ เขาค่อนข้างจะมีฐานะมากเพียงพอที่จะดูแลบุตรได้นะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ตามพลังงานไพ่จริงๆเลยนะคะ คือเป็นคนโสด หัวนี้รักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนโสด เนื้อคู่ของคุณเป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนที่ฐานะมั่งคั่งนะคะ ชีวิตคุณก็ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะจะมีความสุขสุขสบายในการใช้ชีวิต คือเขาถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่ไม่ได้ทำตัวเป็นภาระอะไรนะคะ ออกจะมีความมั่นคงในชีวิตสูง จนคุณอาจจะรู้สึกกังวลก็ได้ว่าเขาสูงเกินไปหรือเปล่า แต่ด้วยความที่คุณเป็นจิตใจดี เป็นคนจิตใจดีแบบนี้แหละ มันก็เลยคู่ควรให้ได้รับคนดีๆ หรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ย เขาก็มีพร้อมทุกอย่างให้คุณน่ะ คือแค่จริงๆแล้วเอาไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากคุณก็ได้แล้วอ่ะ เพราะพลังงานดีมากๆ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะ ดีมากๆเลยทีแต่ว่าไพ่เพจมันขึ้นซ้อน นั่นหมายความว่ายังไงยังไงก็ต้องเป็นคนอายุน้อยกว่าเยอะเลยนะคะ ถ้าใครดิวอยู่แล้วมันยังไม่ตรงตามนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปตัดคนที่คุยทิ้งนะ เพราะบางทีอาจจะใช่ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องอายุ แต่ว่ามันอาจจะมีอย่างอื่นนะคะ ที่เข้ามาแล้ว สามารถทำให้ชีวิตคุณนะสมบูรณ์แบบได้ แต่หลักๆแล้วสำคัญที่สุดอะคุณจะต้องดูที่การกระทำเขาด้วยนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาจะค่อนข้างที่เห็นคุณเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว มีอะไรก็คือคุณต้องมาก่อนนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคำว่าชีวิตคู่หรือความรักว่าการจะมีกันและกันได้ คุณก็จะต้องเป็นส่วนสำคัญในชีวิต ดังนั้นเขาก็จะเปิดเผยคุณกับครอบครัวคุณทั้งหมดทั้งมวลนะ คุณจะไม่ได้อยู่แค่เพียงซอกหลืบเล็กๆ แต่คุณจะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาเลยที่ในทุกโมเมนต์แม้ว่าจะอยู่ไกลกัน คุณก็จะได้เห็นว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง ครอบครัวเขาก็จะได้รู้จักคุณด้วยนะ คือจะไม่มีคำว่าหลบซ่อน เป็นคนที่เปิดเผยแล้วก็บริสุทธิ์จริงใจ รูปร่างลักษณะหน้าตาคือ9ถ้วยค่ะ คุณขอแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นเลย จริงๆคุณอาจจะขอเรื่องอายุไว้ด้วย แต่อายุเนี่ยอาจจะได้ต่างไปสักเล็กน้อย เช่นขออายุมาก อยากได้คนสูงอายุก็อาจจะได้คนอายุน้อยประมาณนี้นะคะ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่จะต้องบอก คือคุณมีเกณฑ์จะได้เจอผ่านทางโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะ โซเชียลมีเดีย เว็บเดทอะไรใดๆ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเจอแล้วอ่ะ ก็อย่าลืมเช็คด้วยนะว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า อนาคตระหว่างคุณกับเขาจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะ ช้าๆ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม เพราะว่ามันมีเกณฑ์การจะต้องเรียนรู้สานสัมพันธ์กันอีกเยอะเลย การเรียนรู้ความต่างระหว่างคุณกับเขาก็มีความจำเป็นด้วย อาจจะเป็นรักระยะทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ผลนี้เป็นได้นะอยู่ที่ 50-50 นะคะ ถ้าใครชอบคนไทยคุณก็อาจจะได้คนไทย ที่มีลักษณะไม่เหมือน ผู้หญิงหรือผู้ชายไทยโดยรวมอ่ะจะเหมือนออกสไตล์เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจออกสไตล์ western นะคะออกสไตล์ทางแถบตะวันตกนะ แต่ว่าในเรื่องอื่นๆ ของการเป็นคู่รักอ่ะคนคนนี้ไม่มีความบกพร่องอะไรใดๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แล้วเนี่ยระยะเวลาของการแต่งงานอาจจะต้องรอนานหน่อยนะอาจจะเลยไปถึงปีหน้าได้เพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันจะต้องใช้เวลา เกณฑ์การเดินทางไปมาฝั่งคุณไม่มีเลยนะคะฝั่งคุณไม่มี ฝั่งเขามีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหา นั่นหมายความว่าต่อให้อยู่ไกลกันนะคะ เขาจะไม่ได้ทำให้เรื่องรักระยะทางไกลมันยุ่งยากสำหรับคุณสักเท่าไหร่นะเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกเหมือน ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าเขาค่อนข้างมีพร้อมการ์ดดีทุกใบเลยเห็นไหมคะมีทั้ง1เหรียญโห1ไม้เท้า นะแล้วก็ไพ่2ถ้วยรวมถึง9ถ้วยปิดจบก็คือ ครบจบในหนึ่งเดียวสำหรับคนคนนี้ที่เข้ามาแล้ว ก็จะต้องเป็นคู่รักรักแท้ที่อยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะรวมถึงอยากได้อะไรอ่ะคนคนนี้บันดาลให้นะ เช่นคุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ แบบไหน บ้านอย่างไหน อยู่ตรงไหน อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไทยได้หมดเลย คนคนนี้ say yes แล้วก็เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานเรื่องการโยกย้ายอ่ะ ประมาณว่าธุรกิจของเขาน่าที่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับสื่อโซเชียลหรือเขาสามารถที่จะ control เวลาได้นะคะ การทำงานของเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศนะประมาณนี้ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือ ถ้าเกิดว่าเขาเป็น ลูกจ้างเนี่ยเขาก็จะเป็น คนที่มีอิสระในการทำงานอาจจะทำแล้วก็ส่งงานอาจจะเป็นวิศวกรอย่างเงี้ยนะคะทำงานแล้วก็ส่งงานทางอีเมลอะไรแบบนี้ก็ได้ นะรายได้ดีทีเดียวเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความน่าวิตกกังวลในเรื่องของการใช้ชีวิต ถ้าเกิดคุณทั้งคู่ได้เจอเขาคนคนนี้เป็น new energy ไม่ใช่คนที่คุณเคยเจอแล้วก็ไม่ใช่คนรักเก่ากลับคืนด้วย แต่ว่าเป็นคนที่คุณขอพรเอาไว้อะล้วนๆเลย ขอพรเอาไว้แบบหลายข้อเยอะอยู่ แต่พอไป checklist ดูแล้วเผลอๆได้เกินกว่าที่ขอไว้อีกนะ ก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆทีเดียวนะคะ โอเค ระยะเวลาบอกไปแล้วเนาะ บุคลิกลักษณะบอกไปแล้ว งานบอกไปแล้ว เจอกันที่ไหนบอกไปแล้วนะคะ รวมถึงอนาคตก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป อนาคตจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เนื่องจากจะต้องเรียนรู้ดูใจ อาจจะด้วยเรื่องอายุความต่าง หรือว่าต่างเชื้อชาติ หรือว่าด้วยเรื่องของเอกสารการเดินทางด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe สำหรับ New Love Energy รักครั้งใหม่ของคุณนะ ไม่คนคนนี้นิสัยแบบเพียวมากๆอ่ะ ไม่มีความหึงหวง มีแต่คำว่าคอยเอาอกเอาใจตามใจคุณ spoil คุณทุกอย่างอ่ะ นะ เรียกได้ว่าเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเลยทีเดียวนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe สำหรับ New Love Energy ครั้งนี้นะ นี่ดูซิUniverse ออกมาบอกว่า ต่อให้เวลานี้คุณยังไม่เจอ หรือแม้แต่กระทั่งเจอแล้วอะค่ะนะคะ คุณก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะ เรียกได้ว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะเข้ามาพร้อมกับคู่ของคุณ เขาจะต้องมีสิ่งใหม่ๆ หลายๆ อย่างให้คุณได้เรียนรู้ ซึ่งนั่นหมายความว่าคนคนนี้จะมีความต่างออกไป เรียนรู้สู่สิ่งใหม่ออกจาก comfort zone นะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดสูงสุดน่ะนะคะ ในแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ เอาล่ะ แล้วยังไงต่อนะEnergy ออกมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทุ่มเท เคยเป็นผู้ให้ ในท้ายที่สุดคุณก็จะได้รับกลับคืนนะคะ สมกับที่คุณเป็นคนที่เคยทุ่มเทกับความรักยังไง เคยเป็นผู้ให้ยังไงนะคะ จักรวาลก็จะส่งมอบสิ่งนั้นให้นะคะ คูณ2เลยนะคะ ตอนนี้ขอให้คิดทุกอย่างและมองทุกอย่างในหนทางของความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ในหนทางที่รักตัวคุณเองให้มากๆด้วย อันนี้สำคัญ ถ้าคุณรักตัวเองอะค่ะ อะไรต่างๆที่คนคิดหวังอะมันเป็นไปได้เสมอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอะคุณจะต้องรู้จัก เข้าข้างตัวเองเยอะๆนะคะ หมายถึงทั้งคำพูดและการกระทำ คนอื่นพูดไม่เท่ากับตัวเราพูดใส่ตัวเองเลยนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะได้พบเนื้อคู่ที่ดีนะที่ทำให้ชีวิตฉันมั่งมีและสุขสบายแบบเนี้ยพูดไปได้เลยไม่ใช่ความผิดนะคะ คนเราอ่ะก็ต้องการสิ่งที่ดีเพื่อตัวเองเท่านั้น และเราก็ต้องเป็นเหมือนสมบัติอันล้ำค่าสำหรับคู่ของเราด้วยนะ เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ